ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการเตรียมแผนพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาครับว่าจะมีแผนเปิดตัวเมื่อไหร่กันแน่ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้เคยบอกกับคุณผู้ชมไปแล้วว่า Yamaha เมืองไทยนั้นได้มีการเตรียมแผนพัฒนาสปอร์ตคลาสสิกโดยใช้พื้นฐานของเจ้า Resonator หนึ่งสองห้า คันนี้มาเป็นต้นแบบในการพัฒนาอาจจะเป็นรุ่น SR หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองไทย โดยใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งโปรเจกต์นี้เริ่มต้นในเมืองไทยของเรา แต่ไม่แน่ครับว่าขณะนี้กระแสของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกในอินโดนีเซียก็เริ่มแรงขึ้นมาอย่างมากมาย ยามาฮ่าเมืองไทยอาจจะมีการโยกแผนการผลิตของเจ้า SR หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่า Resonator คันนี้นะครับที่จะมีการผลิตออกขายจริงไปที่อินโดนีเซียก็เป็นได้สืบเนื่องจากว่าผู้บริหารของ Yamaha คนก่อน วันนี้เกษียณไปแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เริ่มต้นมาเมื่อ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เจ้า SR หนึ่งห้าศูนย์ จะมีการผลิตในเมืองไทยของเรา และส่งไปขายอย่างทั่วโลก แต่ว่านะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้ ต้องอย่าลืมครับว่าการเปิดตัวของ Kawasaki ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า เมื่อปลายปีที่ผ่านมาในงาน Motor Expo สองพันสิบเจ็ด นั้น ปรากฏว่ายอดจับจองถล่มทลายเกินความคาดหมาย สามารถทำตัวเลขการจับจองสูงสุดของ Kawasaki โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาท รุ่น เอส อี แปดหมื่นหกพัน บาท ก็จะเห็นว่าราคาของมันนั้นไม่ถูกครับ เป็นการนำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะสูงหน่อย แต่ถ้าว่ายามาฮ่ามีการผลิตในเมืองไทยของเราแล้ว ผมเชื่อว่าราคาไม่ได้เกินไปกว่า แปดหมื่น บาทอย่างแน่นอน ลุ้นกันอย่างเดียวแหละครับว่าจะมีการโยกฐานผลิตไปอยู่ที่อินโดนีเซียหรือไม่ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผู้บริหารของยามาฮ่าคนเดิมนะครับได้เกษียณไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย อยู่ที่ผู้บริหารของยามาฮ่าคนปัจจุบันนี้นะครับว่าจะคิดเห็นอย่างไร กระแสของ Kawasaki ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า วันนี้ค่อนข้างร้อนแรงทีเดียว แม้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมาบ้าง แต่ว่าทุกอย่างก็แก้ไขได้ ตลาดมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกในเมืองไทยนั้นมีการขยายตัวเติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการเปิดตัวของ Stallion เมื่อหลายปีก่อนหน้าโน้น ตามมาด้วย จี พี เอ็กซ์ Ryuga ปัจจุบันนี้ก็มี Kawasaki ลงมาเล่นอย่างเต็มตัว ขณะที่ Honda และ Suzuki นั้นยังคงนิ่งเงียบอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ แต่ Yamaha นั้นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามีการเตรียมแผนในการพัฒนา ดูจากสถานการณ์ในขณะนี้แล้วนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้คงจะยังไม่ได้เห็นเจ้า SR หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองไทยกันอย่างแน่นอน จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้วนะครับจากวันนี้ถึงสิ้นปี Yamaha จะยังไม่มีแผนในการเปิดตัว SR หนึ่งห้าศูนย์ แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่เฝ้ารอคอยอยู่ในขณะนี้ต้องทำใจกันหน่อยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นหลายคนอยากให้ทำขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี บางคนบอกว่าอยากได้ สองร้อย ซีซี ทุกอย่างก็เป็นไปได้ แต่ที่นี้นั้นก็หมายความว่าต้องมีการเปิดตัวด้วยขนาดที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ในราคาที่ไม่แพงเกินไป ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นเป็นโมเดลที่ถือว่าทำตลาดได้ทั่วโลก เพราะว่าสามารถปรับเครื่องยนต์ได้เป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เพราะฉะนั้นนะครับเจ้า SR หนึ่งสองห้า SR หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ